สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณนึกถึงใครบางคน ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่ไอดอล ไม่ใช่คนที่อยู่ในโซเชียล แต่คือคนที่เคยไม่มีเวลาสำหรับตัวเองเลย เพื่อจะมีเวลาให้คุณ ลองหลับตา แล้วนึกย้อนกลับไปสักหน่อย คุณจำได้ไหม ว่าตอนที่คุณยังเล็ก ใครคือคนที่ตื่นก่อนคุณ และนอนทีหลังทุกวัน ใครคือคนที่รีบทำกับข้าว ใส่กล่องให้คุณไปโรงเรียน ใครที่นั่งรอหน้าบ้านตอนฝนตก เพราะกลัวคุณลืมร่ม หรือใครที่แม้จะเหนื่อยจนหลังแทบขาด ก็ยังถามว่า วันนี้เป็นไงบ้างลูก ตอนนั้นคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้เห็นพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงแม่กล่อมก่อนนอน ได้ให้พ่ออุ้มไปส่งโรงเรียน และคุณก็ไม่เคยถามเลยว่า พ่อแม่ว่างไหม เพราะไม่ว่าจะเมื่อไหร่ พวกเขาก็มีเวลาให้คุณเสมอ แต่เมื่อโตขึ้น โลกของเราก็ใหญ่ขึ้น มีงานที่ต้องทำ มีชีวิตที่วุ่นวาย มีความฝันที่ต้องวิ่งตาม และมีคนอีกหลายสิบหลายร้อยคนในชีวิตที่เราต้องตอบแชท จนวันหนึ่ง คุณอาจลืมไปว่า มีสองคนที่เคยทุ่มเทชีวิตให้คุณกำลังนั่งรออยู่เงียบๆในบ้านหลังเดิม ด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย ว่าลูกจะกลับมาเยี่ยม แต่คุณยุ่ง คุณติดประชุม ติดงาน ติดซีรีส์ ติดมือถือ จนแม้แต่จะกดโทรศัพท์ไปถามว่า พ่อเป็นยังไงบ้าง หรือแม่อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวซื้อไปให้ คุณยังไม่มีเวลาเลย คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่พ่อแม่ต้องการตอนนี้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่สิ่งตอบแทนยิ่งใหญ่ แต่เป็นเวลาสั้นๆ ที่คุณตั้งใจให้ ไม่ใช่แค่ผ่านๆ ไม่ใช่แค่ส่งสติกเกอร์ในไลน์แต่เป็นเวลาที่คุณมองตาเขา แล้วพูดว่า ผมยังอยู่ตรงนี้นะ เวลาเป็นของขวัญที่ประหลาดที่สุด เพราะเรารู้คุณค่ามัน ก็ต่อเมื่อมันหมดไปแล้ว บางคนรอให้ตัวเองว่างก่อน ค่อยไปเยี่ยมพ่อแม่ รอเก็บเงินได้เยอะก่อน ค่อยพาเขาไปเที่ยว แต่ในขณะที่คุณรอ พ่อแม่ของคุณก็กำลังแก่ลงทุกวัน แก่ลงโดยไม่มีเสียงบ่น แก่ลงโดยไม่เรียกร้อง และแก่ลงไปพร้อมๆกับความหวังว่า สักวันหนึ่ง ลูกจะมีเวลามากพอสำหรับเรา แล้วคุณล่ะครับ เคยมีเวลาพอสำหรับพวกเขาบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นลูก ผมอยากชวนคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้ ไม่ต้องพูดเยอะ แค่โทรไปถามว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างแม่ หรือพ่ออยากกินอะไร เดี๋ยวซื้อไปให้ เพราะเสียงที่คุณเคยได้ยินมาตลอดชีวิต เสียงที่เคยพูดว่าดูแลตัวเองดีๆนะลูก มันจะไม่อยู่ตลอดไป วันหนึ่ง คุณจะไม่สามารถโทรหาพวกเขาได้อีก แม้วันนั้นจะเป็นวันที่คุณว่างที่สุดในชีวิตก็ตาม และถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่รู้สึกว่าลูกๆเพิกเฉย ผมอยากบอกคุณว่า ความรักของพ่อแม่ไม่ควรเป็นภาระ แต่ก็ไม่ควรเป็นแค่ความหลังที่ไม่มีใครอยากนึกถึง อย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพง บางครั้งแค่คำว่า คิดถึงนะลูกจากคุณ ก็อาจเป็นประตูที่พาเขากลับมาอีกครั้ง เพราะในที่สุดแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเวลาจะเหลือให้กันอีกกี่วัน ถ้าพ่อแม่เคยมีเวลาให้เราทุกนาที วันนี้เรามีให้พวกเขาบ้างไหม หรือเรากำลังปล่อยให้เวลา พาเขาเดินหายไปเงียบๆ โดยไม่มีแม้แต่คำลา สุดท้ายนี้ ผมไม่ได้อยากให้คุณรู้สึกผิด แต่อยากให้คุณรู้สึกว่ายังทัน ยังทันที่จะโทรหา ยังทันที่จะกลับไปกอด ยังทันที่จะพูดคำง่ายๆว่า ขอบคุณนะ ที่เคยมีเวลาให้ผมเสมอ และอย่าลืม เวลาที่คุณให้กับคนที่รักคุณที่สุด ไม่มีวันเสียเปล่า เพราะมันจะกลายเป็นความทรงจำที่มีค่าที่สุดของคุณในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้คุณมีเวลาให้กับคนที่สำคัญกับใจคุณจริงๆ